สวัสดีครับกำนันแยมปูกับหลานน้อยครับผม
ครับ ตามประสามาเดียวครับ
อ่า คลิปนี้ก็ถือว่าเป็น คลิปแจ้งข่าว เอฟ ซี นะครับ ในการเจ็บป่วยของยายโตคนอุดร มื้อนี้ ในคืนของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสอง
สำหรับ
แต่ว่าตอนตอนนี้มันกลายเป็นวันที่ยี่สิบสี่เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับ
เป็นยี่สิบสี่
ขณะนี้เวลา
ตีสี่
อ่าตีสี่อีกกับสิบ สองนาที อ่า ก็คือยายโตนะครับอาการของยายโต ล่าสุด เมื่อเวลาตีหนึ่งตีหนึ่งกว่านะครับเกือบตีสอง เราไอ เรามีอาการไอ ไอ <coughs> แล้วก็ มันมันมันมีมีมีเลือดออกมา เลือดคล้ายๆว่าบ้วนน้ำลายออกมา เป็นเลือด แล้วคือมันผิดปกติตรงที่ว่า มันมันจะไหลไหลออกมาบ่เซา บางที่ก็ออกมาเป็นก้อน ก้อนก้อนเลือดนะครับ ก็เลยกำนันแยมพร้อมด้วยลูกนะครับ กับลูกก็ได้จัด อ่า ก็ได้ดำเนินการส่งโรงพยาบาลนะครับ มาถึง อ่าตัดสินใจเอามาส่ง ในเวลาตีสองกว่า นะครับตีสองกว่ามาถึงมือหมอก็เข้าไปที่ห้องฉุกเฉิน ดูแลโดยคณะแพทย์นะครับ โดยคณะแพทย์แพทย์เวรเพราะเมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ โดยคณะแพทย์เวรก็จัดแจง ก็คืออาการณ ถึง ในตอนนี้นะครับกำนันแยมก็เพิ่งย่างออกมาจากห้องฉุกเฉินนะครับก็คือตีสองตีสามก็คือเกือบสองชั่วโมงที่ผมเข้าไปอยู่น้ำเหล้า เลือดมันไหลออกบ่หยุดก็คือม้วนบ้วนออกคล้ายๆว่า อ่าเฮาบ้วนปากเลยครับเมื่อมันไหลออกมา สู้ๆเต็มที่นะครับ ตอนนี้หมอให้น้ำเกลือ หมอให้น้ำเกลือ ไปสองสองกระปุกนะครับคือแขนแขนละแขนละหนึ่งกระปุกแล้วก็ มีการดำเนินการตามหมอเอ็กซเรย์อย่างต่างๆ ก็พอดีเครื่องเอ็กซเรย์สแกนก็ว่ามันอ่านค่าบ่ได้นะครับ เครื่องมีปัญหาอยู่ก็เลยรอรอรอผลที่ว่าจะดูข้างใน ครับยังบ่รู้ว่า เลือดที่ออกมาเนี่ยมันออกมาจากปากหรือว่าออกมาจากใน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 ลำคอ ผมก็คิดว่าคงจะออกมาจากทั้งในส่วนใน ลำคอแล้วก็ส่วนของปาก คล้ายๆว่าคือจั่งปากเราเป็นแผลแล้วมันก็เลือดไหลออกมาบ่บ่หยุดจั่งซี้นะครับ อ่าสู้เต็มที่ครับ ก็เอาคงคงจะแจ้งไว้ส่ำนี้ซะก่อน ก็คือตอนนี้นำยายโตมาส่งโรงบาลเรียบร้อยถึงมือแพทย์มือหมอเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คาดว่าคงจะได้ได้นอนโรงบาลแน่นอนนะครับ สู้ๆครับผม ขอบคุณ FC ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ